ข้าวที่เราใช้ในปีนี้ก็คือกขหนึ่งหนึ่งหนึ่งซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่ของกรมการข้าวเนาะเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงมาก
เราอยากจะมาบอกต่อกำลังหลักของชาติในด้านเกษตรก็คือนักศึกษาเกษตรนะครับว่าการทำนาในปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่จะสามารถนำมาตอบโจทย์การทำนาในปัจจุบัน ซึ่งทำให้อาชีพทำนาเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงได้และไม่ได้เชยอีกต่อไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส่องสูตรลับกับปุ๋ยไข่มุกนำทุกคนมา ณ บริเวณพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ เป็นช่วงเวลาที่กำลังมีการจัดงานเกษตรกำแพงแสนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน กับภาคเอกชน โดยบริษัทนาเฮียชัยจำกัด และบริษัทปุ๋ยไวกิ้งค่ะ มีการทำแปลงสาธิตการจัดการแปลงนาตามแบบของเกษตรกรสมาชิกเครือข่าย ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮียชัย เราจะไปสนทนากับแขกรับเชิญผู้เกี่ยวข้องที่จะมาเปิดเผยสูตรลับที่สำคัญในแง่มุมต่างๆด้วยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านดรชเนศมาลำพองนะคะ
ครับผมผมรองศาสตราจารย์ดรชเนศมาลำพองเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยบริการวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ของคณะเกษตรกำแพงแสนครับผม
ด้านหน้าเรานี่คือ
ครับ ตรงนี้จริงๆล่ะเราเรียกว่าแปลงเกษตรอภิรมย์นะ
แปลงนี้เป็นแปลงนาสาธิตว่าด้วยเรื่องอะไรคะอาจารย์
เราสร้างเป็นแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวซึ่งเราก็ทำงานร่วมกับนายเฮียชัยที่จังหวัดสุพรรณบุรีอยู่เพราะว่าเราอยากให้นิสิตหรือว่าผู้ที่สนใจโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยเข้ามาชมแปลงที่สมบูรณ์ที่สุดในการผลิตเมล็ดพันธุ์
เรามีการคัดว่าเราจะเลือกพันธุ์ข้าวพันธุ์อะไร
ข้าวที่เราใช้ในปีนี้ก็คือกขหนึ่งหนึ่งหนึ่งซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่ของกรมการข้าวเนาะเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงมากอยากจะลองโชว์พันธุ์ใหม่เนี้ยเพื่อให้เกษตรกรได้เห็น
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเกษตรกรชอบจริงๆเนี่ยเมล็ดพันธุ์เราก็จะมีขายด้วยที่พิเศษอีกอยู่อย่างหนึ่งของแปลงนี้ก็คือเราเป็นแปลงเปียกสลับแห้งด้วยเพราะว่าเทรนด์ตอนนี้คือเราต้องการลดคาร์บอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ลดการปลดปล่อยก๊าซมีเทนซึ่งทางนาเฮียชัยเนี่ยเขาก็ใช้เรื่องของการเปียกสลับแห้งเข้ามาช่วยในการจัดการนาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ เปียกสลับแห้ง วิธีการจัดการแบบนี้มันคืออะไร เพราะฉะนั้นไปพบกับคุณนิทัศน์เจริญธรรมรักษาดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนิทัศน์เจริญธรรมรักษานะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทนาเฮียชัย
คำว่าการจัดการแปลงนาแบบเปียกสลับแห้งเนี่ย มันหมายถึงการจัดการแปลงนาแบบไหนยังไงคะ
ครับจากที่เราทำแบบเปียกสลับแห้งตั้งแต่แรกเนี่ยจนถึงวันนี้ก็ สิบสอง ปีแล้วนะครับทดลองกับแปลงสมาชิกเราไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็มาสรุปที่ว่าการทำเปียกสลับแห้งในการจัดการเรื่องน้ำเราก็จะเริ่มเติมน้ำหลังจากปักดำหลังฉีดยาคุมวัชพืชแล้วนะครับ
อืม
ไปจนถึง สามสิบ วัน ช่วงนี้เราจะไม่อนุญาตให้ดินส่วนไหนโผล่พ้นน้ำเลย เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยวัชพืชและข้าวเรื้อเนี่ยจะขึ้นได้แล้วข้าวเราจะไม่สามารถคุมวัชพืชได้
อืม
แต่หลังจาก สามสิบ วันไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่อนุญาตให้มีน้ำในนาเลยเพราะว่าถึงช่วงที่จะทำเปียกสลับแห้งแล้ว
อืม
ระยะยาวแค่ไหนอยู่ที่อายุของข้าว อายุข้าว เก้าสิบ วันเนี่ยระยะแห้งจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วัน แต่ถ้าเป็นข้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยระยะแห้งเราอาจจะได้ยาวถึงเดือนครึ่งนะครับ เราก็ดูว่าข้าวอาจจะเหี่ยวก่อนเราอาจจะต้องมีการเติมน้ำบ้าง
อืม
แต่หลังจากที่ข้าวตั้งท้องไปจนถึงก่อนเก็บเกี่ยว สิบ วันเนี่ยช่วงนี้คือช่วงที่ขังน้ำตลอดเวลา
อืม
ข้าวต้องการใช้น้ำเยอะนะครับ
ค่ะ
จนถึงระยะข้าวเริ่มใกล้จะพับพึง เราก็จะปล่อยน้ำแห้งเพื่อจะรอเก็บเกี่ยว
อืม
จะไม่ให้ดินเนี่ยเป็นหล่มเป็นเลนนะครับ
อืม ค่ะ สูตรปุ๋ยต่างๆ มาจัดการกับแปลงนาตรงนี้นะคะ
ครับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่สมาชิกเราใช้แล้วมีประสิทธิภาพได้ผล ซึ่งสมาชิกก็อาจจะมีเทคนิคของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ผมก็จะประมวลแล้วก็สรุปว่าเอ๊ะเทคนิคไหนเนี่ยน่าจะเหมาะกับแปลงนี้
ค่ะ
มากที่สุดนะครับโดยที่ผมเนี่ยจะใส่ปุ๋ยครั้งแรกที่ประมาณ
ค่ะค่ะ
แปด วัน ผมจะใส่ปุ๋ยสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ เป็นยูเรีย หนึ่ง ส่วน แล้วก็ปุ๋ยสูตร
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เก้าสิบห้า
อืม
หนึ่ง ส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะค่ะ
นะครับในอัตรา ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่
ค่ะ
ถ้าเป็นข้าวอายุที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็อาจจะใช้เป็น สิบ วันนะครับ แต่จะไม่เกิน
อืม
สิบ วัน เพราะว่ายิ่งใส่ปุ๋ยเร็วเนี่ยข้าวจะแตกกอได้ดี
ค่ะ ค่ะ
การแตกกอของข้าวเร็วทำให้เขาคุมพื้นที่ทำให้วัชพืชและข้าวเรื้อได้ขึ้นได้ยากขึ้น แต่กอช้าเนี่ยจำนวนต้นต่อกอก็น้อย จำนวนต้นน้อยจำนวนรวงก็น้อย แล้วครั้งที่สองเนี่ยผมก็ใส่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด วัน อันนี้ผมจะใส่ ยี่สิบเอ็ด เก้าสิบห้า ล้วนๆเลย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ข้าวจะต้องเริ่มสะสมสร้างดอกเพื่อเตรียมตัวที่จะตั้งท้องนะครับ
อืม
นาดินทรายเนี่ยแปลงนี้ผมใช้ถึง สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่
อืม
แต่ถ้าเป็นนาดินเหนียวเนี่ยก็แนะนำอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หรือถ้าเกิดว่านาที่ได้พัก
อืม
สามสี่ เดือนถึงจะได้ทำเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ก็จะลดตามพื้นที่และความสมบูรณ์ของดิน
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราถึงทำแห้งนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะไม่เติมน้ำ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า เจ็ด วันน้ำยังไม่แห้งเนี่ยเราก็ต้องระบายน้ำออก แล้วคราวนี้เราก็จะไปถึงช่วงรับท้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะดูว่าข้าวเนี่ยต้นกลมเมื่อไหร่นะครับถ้าข้าวต้นกลมเนี่ยแสดงว่าเขากำเนิดช่อดอกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
กำเนิดช่อดอกเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเหมือนใส่ปุ๋ยเพื่อจะแต่งหน้านะครับเราก็จะใส่ยูเรียนะครับ
อืม
สี่หกศูนย์ศูนย์ เนี่ยในช่วงก่อนที่เราจะเติมน้ำไม่เกิน แปด กิโลกรัมต่อไร่ กระทุ้งรวงให้ออกรวงแบบพรึบเดียวคายปุ๋ยเลยนะครับ จะไม่เหลือยูเรีย
อืมอืม
ให้ใบ
ตกค้างให้ใบมัน
ยาวเลื้อยจน
อืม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 
ทำให้เกิดโรคไหม้และโรคขอบใบแห้งนะครับ
อืมค่ะ ณ แปลงนาสาธิตการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว กขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ในระหว่างการจัดงานเกษตรกำแพงแสนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พบว่า เบื้องหลังของความสำเร็จในการทำแปลงนาสาธิต มีสูตรลับสำคัญหลายประการคือ ใช้หลักการจัดการแปลงนาตามแบบเกษตรกรสมาชิกผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮียใช้ ด้วยวิธีการปลูกข้าวแบบนาดำ ใช้เครื่องจักรกลการเกษตรที่ทันสมัยในการจัดการปุ๋ยและสารป้องกันกำจัดโรคและแมลง โดยทีมงานจากบริษัทนาเฮียใช้จำกัดเป็นผู้ดำเนินการ มีหลักการจัดการน้ำในแปลงนาแบบเปียกสลับแห้ง เพื่อลดปัญหาด้านมลภาวะต่างๆ มีการจัดการปุ๋ยเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิต โดยการสนับสนุนจากผลิตภัณฑ์ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก สองสูตรหลักๆในการแบ่งให้กับต้นข้าวตามช่วงระยะต่างๆ และอัตราการใส่ตามลักษณะของนาที่เป็นดินทรายคือ การใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง เมื่อต้นข้าวอายุ เจ็ดถึงสิบ วัน หลังจากย้ายกล้าลงแปลง ใช้สูตร ยี่สิบเอ็ด เก้า สิบห้า ร่วมกับสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ในสัดส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ด้วยอัตราการใส่ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ การใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง เมื่อต้นข้าวอยู่ในระยะแตกกอ หรือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ใช้สูตร ยี่สิบเอ็ด เก้า สิบห้า ในอัตรา สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ การใส่ปุ๋ยครั้งที่สาม เป็นการใส่เพื่อแต่งหน้าในระยะรับท้อง หรือเมื่อต้นข้าวอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ วัน จะใช้ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ในอัตราไม่เกิน แปด กิโลกรัมต่อไร่ ไปดูผลลัพธ์หน่อย นี่มันยังไม่ถึงช่วงเก็บเกี่ยว
อ่ายังไม่ถึงช่วงเก็บเกี่ยว ทุกคนเกษตรกรต้องมาถามหมดเลยว่าทำอย่างไรทำไมทำได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งเราก็ประมาณไว้เนี่ยเราน่าจะเกินหนึ่งตันต่อไร่อยู่แล้ว
ตามเป้า
นะครับตามเป้าอาจจะเกินเป้าด้วยซ้ำไป ประโยชน์โดยรวมจริงๆเนี่ยผมว่าต้องให้นิสิตก่อน เราเห็นนายเฮียใช้มาทำให้เราเนี่ยตั้งแต่วันเริ่มเตรียมดิน เพราะนิสิตที่อยู่ตรงเนี้ยเขาเห็นทุกขั้นตอนในการผลิตข้าว ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับนิสิตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวอย่างมากเลย
รู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้นำความรู้ของเกษตรกรของทีมงานเราเนี่ยมาบอกต่อนะครับไม่ใช่แค่บอกต่อแค่เกษตรกร เราอยากจะมาบอกต่อ กำลังหลักของชาติในด้านเกษตรก็คือนักศึกษาเกษตรนะครับว่าการทำนาในปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่จะสามารถนำมาตอบโจทย์การทำนาในปัจจุบัน ซึ่งทำให้อาชีพทำนาเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงได้ และไม่ได้เชยอีกต่อไปแล้วนะครับ
ติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ได้ในคลิปต่อๆไป เพียงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน